มื้อนี้กะเป็นคึดอยากกินกุยช่ายหน่อไม้แหมจ้ะ แล้วเอื้อยก็สิเฮ็ดกินแบบว่าอยากใส่อิหยังก็สิใส่เลยจ้ะ สรุปเฮ็ดออกมาแล้วมันสิเป็นกุยช่ายหรือว่าเป็นอิหยังกันแน่ หน่อไม้อ่อนๆ เจ้าเก่าเจ้าเดิม หน่อไม้สินค้าจากผู้พิการ กินดีอยู่ดีแฮนดี้ ไปหาซื้อได้ เสิร์ชหาในแอปฟ้าได้เลย เอื้อยก็สิเอาหน่อไม้มาสับเป็นชิ้นเป็นตอนกะลอแคะแล หน่อไม้เพิ่นนี่กินได้เบิดหน่อเลยจ้ะ บ่มีแข็งบ่มีเสี้ยน มีกุ้งก็สิใส่กุ้ง เอามาทุบๆ แล้วก็ซอยๆ แล้วก็มาผสมจ้ะ ก็สิมีหน่อไม้สับ หมูบด กุ้งที่เฮาซอยไว้ พริกไทย น้ำตาล ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันพืช แล้วก็ทำการนวดคลุกเคล้าให้เพิ่นเข้ากันดีจ้ะ แล้วก็ใส่แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเจ้าเล็กน้อย น้ำต้มเดือดจัดๆ เทหาดลงไป เพื่อให้แป้งมันลาวเกาะกับเนื้อหมูอิหยังนี่ดีจ้ะ บัดยามนึ่งหน่อไม้เพิ่นก็สิบ่ได้หลุดป่อนล่อนออกมา เฮาก็นวดจนว่าเพิ่นเข้ากันดีจ้ะ แล้วก็ปั้นเบิ่ง ถ้าปั้นได้ก็เป็นอันใช้ได้ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ หรือผู้ใดสิปั้นเป็นวงรอกวงรีได้เบิด แล้วก็เอาไปทำการนึ่งจ้ะ ก็ประมาณ 15 นาที หรือว่ามันสุกพู้นละ บัดตานี้เฮาก็มาเฮ็ดน้ำจิ้ม ก็สิมีน้ำตาล น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำเปล่าๆ จ้ะ ใส่ลงไป บัดตานี้เฮาก็สิเอาไปทำการเคี่ยว ใส่พริกป่นลงไปจักหน่อย ความเผ็ดแล้วแต่มักเด้อจ้ะ เคี่ยวให้ลาวฟดพู้นละจ้ะ แล้วก็กะว่าโอเคใช้ได้ละ ก็ปลงหม้อได้เลย เอาจริงๆ มันก็บ่น่าสิเป็นกุยช่ายหน่อไม้ดอก เพราะว่ามันมีทั้งกุ้งทั้งหมู จักสิเอิ้นอิหยัง ก็นั่นละ เอื้อยก็เอิ้นกุยช่ายหน่อไม้คือเก่า ช่วงนี้ผู้ใดกินเจอยู่ก็เอาไปปรับ บ่ใส่เนื้อใส่หมูใส่เครื่องปรุงเจก็เฮ็ดกินได้คือกันเด้อจ้า สวบเข้าไป อร่อยถูกใจ Very good.